เกิดแต่กับปาย เอ็นดูลูกสาว เมื่อรับรางวัลเสร็จ ขับด้วยกัน4คน ไปโอดิโอได้ถ้วยรางวัลที่3คนอื่นได้ที่2จ้ะ เอ็นดูมาก เอ็นดูเกิดแต่กับปาย เอ็นดูลูกสาวฉันจ้ะโอ้ เหนื่อยเหนื่อยละ หมดแรงหมดแรง เกิดแต่กับเธอจริงๆ เธอบอกไม่รู้ไง พี่เขาก็บอกว่าทำไมไม่แย้งตอนรับรางวัล ก็มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ เธออ่านไม่ออก <laughs> ไม่ได้สนใจด้วยไง รับเสร็จก็ลงมา ปรากฏว่าเป็นโล่รางวัลเป็นถ้วยของอันดับที่3ค่ะ แต่น้องได้อันดับ2เขาก็เอามาเปลี่ยนให้ใหม่ เอ็นดูมาก เกิดแต่กับลูกฉันเนี่ยแหละ เนาะ แต่เธอเก่งมากปายยอมใจจริงๆ เธอเก่งมาก แต่พรุ่งนี้คอนคู่นะ ทุกคนไปให้กำลังใจน้องได้ค่ะ คอนคู่พรุ่งนี้ คอนนุกปาย ให้กำลังใจน้องดูซิจะเพลียเข้าหากันไหมทั้งนุกทั้งปาย เพราะว่าน้องนุกก็เตะฟุตบอลเนี่ย น้องปายแข่งรถ น้องนุกก็เตะตั้งแต่เที่ยงยันมืดเลย ส่วนน้องปายก็เที่ยงวันยันเที่ยงคืนน่ะ สุดยอดมาก ยอมใจสองคนนี้จริงๆ
เดี๋ยวก่อน มึงทำไม third เราต้องไปประท้วงแล้วล่ะ อันนั้นเขาทำไม second ไปเอาที่ไหนมาเนี่ย
กันหมดเลยนั่น third ที่สาม
ทำไมขับ
ไปแลกมามันผิด
สี่คนได้ที่สามอยู่คนเดียวเนี่ย
เขาได้ที่สองเขาไปเปลี่ยนให้ พี่ไปเปลี่ยนให้เขา
เอ้า
เธอ
ต้องได้ที่สอง
อะไรของเธอเนี่ย
เขาต้องได้ที่สอง
อะไรกันเนี่ย
ไม่
อะไรกัน
เราไม่ได้อยู่รถคันเดียวกันหรอ
อะไรกันเนี่ย
บอกขวัญเลยเนี่ย เสียแล้วเนี่ย
เออได้ที่สามเหรอ เธอได้ที่สามเหรอฉันได้ที่สอง
เราไม่ได้อยู่รถคันเดียวกันนะ
เราอยู่รถคันเดียวกันปะเนี่ย
พี่ย้ายทีมตอนไหน
Second
ตอนแรกบอกชูเลข2เหนื่อยเลข3นี่
เลขสามไม่ไหวนะเลขสองเหนื่อย เลขสามไม่ได้เลย
แล้วเขาให้ไม่รู้จักดูไม่ประท้วงเขาแต่นั้น
ก็อยากประท้วงอยู่ ลืมดู
<laughs>
ก็อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ
นี่ไง second
เคย
ไม่ผิดทำไมอ่ะ
รางวัลถ้วยรางวัล
ทำไมเอ่ย
ออกมาเป็น third
เดี๋ยวรอไปเปลี่ยนอยู่ครับ
เอาเหรอ
เขามีกันสี่คนขับด้วยกันนี่ได้ที่สาม
โอเค
ตอนไหนอะ
ไปน้องไป
ไปน้อง น้อง
เดี๋ยวไปแลกก่อนนะจ๊ะ
คันเดียวกันคนนึงได้สอง
แม่หนูโดนเลื่อนลดขั้นแล้ว
ไปเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้เดี๋ยวเขาเปลี่ยน
ไม่ secret เหรอ
<laughs> ใช่ เราจะได้แบบธรรมดาไม่ได้
ไม่ แล้วทำไมต้องเป็นหนูด้วยทั้งแก๊งมีสี่คน
เลข2มันเหนื่อยเลข3เหนื่อยกว่า
ทั้งแก๊งเราก็มีสี่คน
เอ็นดู
เออ
ไม่แข่งขันเดียวกันแต่ได้ที่สาม
ได้ที่สามคนเดียว อยู่รถคันเดียวกัน
เด็กงอแงสุด
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
ดูหน้าเด็กดิ
ขับก็ขับแล้วเนี่ย
เนี่ยเร็วทุกคนมาชน
เอา
ขับด้วยกัน สี่คน ได้ที่สามอยู่คนเดียว
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
แล้วเมื่อกี้ถ้าไม่บอกก็คงไม่รู้เรื่องนะ
ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดู
ไม่ทำอะไรเลย
เพราะไม่มีใครได้สังเกตเหมือนกัน ไหนอะเขาไปเปลี่ยนให้ยัง กำลังเอาไปเปลี่ยนแล้วนี่ ถือป้ายไปก่อน ตรงนั้นมีมูลค่ากว่าไม่เป็นไร
ตัง
น้องฟิน
เจอกันโอกาสหน้าครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
นี่ถ้วยมาแล้วถ้วยมาแล้ว